ที่สุด lisa blackpink ครองไอดอลเคป๊อปทั่วโลกต่างค้นหามากที่สุด สื่อลงอวยสนั่นออกข่าวทีวีเกาหลีใต้มาฟังกันค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวกันหน่อยค่ะ กับเรื่องนี้นะคะ ต้อนรับในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยความปังปุริเย่ทั่วโลกให้ความสนใจนะคะ จับตามอง สืบค้นหา lisa blackpink คือใคร ตามที่สื่อได้มีการรายงานว่าน้องลิซ่าศิลปินชาวไทยของเราค่ะ ที่เป็นศิลปินต่างชาติในวงการอุตสาหกรรมเคป๊อปเกาหลีใต้ เป็นไอดอลเคป๊อปหญิงที่มีการค้นหามากที่สุด เป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ บน Google ทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาด้วยคะแนน สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบหก คะแนนค่ะ อันดับที่สองตกเป็นของเจนนี่ อันดับที่สามตกเป็นของพี่จีซู อันดับที่สี่ตกเป็นของนักร้องสาวไอยู อันดับที่ห้าตกเป็นของยุนอา Girls' Generation และอันดับที่หกตกเป็นของโรเซ่นะคะ อันดับต่อไปก็ตามลำดับตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะ แถมสมาชิกกลุ่ม Blackpink นะคะ ยังอยู่ในอันดับที่หนึ่ง การจัดอันดับชื่อเสียงของแบรนด์ Girl Group ของเดือนมกราคมนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ แม้ว่าพวกเธอไม่ได้มีการ comeback นานกว่า หนึ่ง ปีนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ เรามาอัปเดตข่าว lisa นะคะ ออกทีวีเกาหลีใต้ แบบออกข่าวอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็ได้ตีข่าวมีการรายงานข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะคะว่า lisa ได้รับเลือกให้เป็นบุคคลที่เด็กไทยอยากเจอมากที่สุด ในหมวดหมู่คนดังในวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา ก็เป็นวันเด็กในประเทศไทยของเรานะคะ ทางสื่อเกาหลีใต้ต่างก็รายงานนะคะว่า lisa ก็ได้รับเลือกให้เป็นบุคคลที่เด็กไทยอยากเจอมากที่สุด ตามด้วย Girl Group Blackpink แล้วก็ Boy Group บี ที เอส นะคะ ตามลำดับนั่นเองค่ะ ต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้นะคะ วงการอุตสาหกรรม K-pop เกาหลีใต้เป็นที่ยอดฮิตนิยมมากๆเลยนะคะ ในหมวดหมู่วัยรุ่นวัยทำงานวัยผู้ใหญ่ในประเทศไทยของเรานี้ค่ะ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่วงการไอดอลเท่านั้นนะคะ ยังรวมไปถึงนักแสดงภาพยนตร์ซีรีส์ ซึ่งเกาหลีใต้นี้ต่างก็ตีตลาดในประเทศไทยของเราสำเร็จมาอย่างยาวนานค่ะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ